ครับ ครับสวดสวดให้คณะกองเย้าม่วงสีทองพัฒนาบารมีหลวงปู่ใหญ่เอกจักครั้งนะครับ
อ่าตัวสุดยอด
ครับ อาจารย์เทค
ครับ
ให้สังเกตเบื้องกองเย้าเลยอาจารย์เทค
เพียงไหน
มีทั้งพ่อแม่กองมีทั้งลูกกองเลยอาจารย์เทค
เอาตั้งกองครับมาเนี่ยตั้งกองเข้าเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปรับรางวัลรับทุนส่งเสริมเฮ็ดคือคณะมหาลักมันจะยับไปนาครับมันสิบ่พอถอยจังหน่อยเออเวทีเอาสีกว้างๆจังหน่อย ครับผมอ่านั่นละครับผมเชิญครับนางรำบักม่วงสี เด้อโอ้ยบักม่วงน้อยนี่มันเป็นตาแช่แท้จัดวะ
บักม่วงสุกบักม่วงสุกอาจารย์เทค
นี่ไหมบักม่วงน้อยนี่มันเป็นตาแซ่บแต่ใส่ล่ะกูเจ้าของเจ้าของต้นบักม่วงอยู่ใส่อ่ะ โอ้ อ่าตัว ว่ามันธรรมดาผู้โอ้ยคุณอ่ะทาหมุนกับมันคัก คุณน่ะอุ้ยทานางแห่งงามคักพูนโอ้ยนอน
อาจารย์เทค
ครับ
อาจารย์เทคได้เบิ่งตั้งตอนเล่นที่แรกจนฮอดวินาทีสุดท้ายบ่
โอ้ยเบิ่งแต่ทางนั้นทางนี้บ่ได้เบิ่งฉันนี่
เอาสังเกตเห็นชาฟอนนางรำเป็นการเชิญเที่ยวเมืองขอนแก่นบ่
โอ้ย
มีท่าหนึ่งเด้อาจารย์เทค
ท่าอย่างนอกบานนี่ท่าอย่างอาจารย์วัดถามขึ้นปานเทศสองธรรมาสได้ป่ะนี่ถามขึ้น
เนี่ย เฮาเฮาเล่นกองเหย้าอยู่ใกล้บ้านงู
ที่
เพิ่นเลย กลมกลืนกันจักหน่อยอาจารย์เทค
งูงูหลงมาตี
ทางงูได้อาจารย์เทคมีทางงูพร้อมได้เห็นบ่
โอ้ ตีเอากองเห็ดงู
เอานั่งล้ำเอานั่งล้ำ
เอาเอาน้ำล่ำนี่โอ้เนี่ยเอาท่าไหนท่างูใส่ท่างู โอ้ย
น่ะ
งูงูนะงูใส่เสียงงูขอเสียงงูเนี่ย ผู้ใดมางูมีเสียงเนาะเนี่ย ผู้เจ้าก็โอ้ไปทัว ปล่อยการทับดาถามไปพันมีนี่เนาะเสียงงูนี่ก็ได้ เอานะครับผมเอาเรียบร้อยน้องครูบาอาจารย์เราขึ้นมาเหมือนไป ผู้ฝึกสอนผู้หยังเชิญกันบนเวทีนะครับเด้อขึ้นมาถ่ายรูปน้ำกันถือว่าเป็นเกียรติให้กับเวทีกลุ่มวัฒนธรรมเฮาปีนี้มารวมกันก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับของม่วงสีทองพัฒนานะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ครับเขายืนทางตรงกลางเลยไอ้โอ้ไม่ญาติผมบอกว่าพ่อบอกคือไม่ไอ้สองตัวได้ปะ ครับผมขอบคุณนะครับมามาขึ้นมาเหมือนกับทีมงานเฮานะครับผมครับเดี๋ยวสักครู่นะครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นโดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านวัฒนาช่างเหลานะครับผมท่านได้ มีความยินดีนะครับที่จะมอบทุนส่งเสริมนะครับในการต่อยอดพัฒนาวัฒนธรรมของเรานะครับวัฒนธรรมกลองยาวนะครับของพี่น้องชาวกลองทุกทุกท่านนะครับวันนี้ขอ วันนี้ขออนุญาตได้เรียนเชิญนะครับท่านวรรณภาพุทธศรีนะครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้ให้เกียรตินะครับขึ้นมอบทุนส่งเสริมนะครับวัฒนธรรมให้กับคณะกลองยาวม่วงสีทองพัฒนาครับมาทางไหนไอ้ผู้รับมาทางไหน ครับ โอ้คำเสภามวลนะเจ้าเนาะ คู่พัฒนาไทยตีเออยังออกคู่กองยาวตีวางพัฒนาไทยเดี๋ยวนี้น้อยตี ครับสวยๆครับผมในโอกาสนี้เราเชิญท่านผู้บริหารนะครับได้ร่วมบันทึกภาพบนเวทีครับ โอ้เดินอ่อนซ่อนเต็มมือกองหน่อยพุ่นนะ อ่อนซ่อนลายจะเชิญท่านตรงกลางเลยนะครับป้ายนี่ให้นางรำถือทั้งหนาอาจจะได้เห็นป้ายนะครับผมอ่าครับ ตรงกลางข้างป้ายเลยนะครับ ครับผม เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเฮาอาจารย์นอบ
ครับ
คณะใดเล่นสุดท้ายในแต่ละมือจะให้เล่น ปิดคุ้มส่งพี่น้องเฮาเมื่อบ้าน นะครับไล่ ไล่กรรมการขอ ไล่ผมขอไล่ทุกคนขอผู้อยู่นี่ก็ขอไล่นี่ผู้เจ้าพระท่านเล่นมื่อนี่ ไล่นั่นละ ไล่ได้หรือเนี่ย เรียบร้อยใช่ไหมครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับไล่เตยผู้ใต้สวมได้เด้อส่งพี่น้องกันเตรียมตัวเลยครับตั้งแถวถ่าเลยพูดอ่ะไอ้หน่อยๆมันอยากฟอดผู้ใต้สวมคืออย่างเนี่ย เออ ให้กองขึ้นน้อยๆเจ้าตีกองขึ้นตีชาบ ตีกองใส่กองมาตีบังดู
อาจารย์เพชร
น้อยครับ
ปอซีนะครับ
ปอซีบอกไม่
ปอซีนะครับ
มันหน่อยก็สารพัดผมตัวนี้สารพัดผมปอหา เอานักล่ำเขาก็เตรียมความพร้อมด้านข้างเนาะครับเนาะนะครับตั้งแถวฐานเลยนะครับ อ่านั่งไปไปเขามายืนเออยืนกลางเลยละห้อง
เอาเอาเอาเดี๋ยวมือกลองน้อยลูกลูกมือกลองลูกมือกลอง
เออป้า
ลูกมือกลองลูกมือกลอง
เอ้ย แม่เพิ่นมาน้ำบ่เนี่ย ขอไปซะแม่นี่ มันยังสิพ่อฟันพ่อเลี้ยงน่ะนะ แต่ว่าเตียงมันต้องเตียงไม่ขามบุญแก้นขามบุญได้แม่มันยังเสียเอาอยู่อันนั้นเห็นท้ายรูปนั่นเห็นว่า เฮ้ยอันซ่อนหลาย
อาจารย์เทพ
อ่า ครับ
ย่านไทยพี่น้องเพิ่นบ่เสียว่าตีอีเหล่นหรือตีอีหลี
ครับ เอาโบราณ เอาโบราณบน
เอาเอาน้อย
เบิ้ลเบิงคุมเบิงเบิ้ลเบิงคุมเลยเด้อเอาลองเบิงดู โอ้ยเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสียแล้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 วครับหัวหน้าเสียแล้วโอ้ยรับเอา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 วะนี่แม่
อนาคตหัวหน้าวงได้จันเทพ
แม่นเลยเอา ปาโทษปาโทษเอาเขาปากลาเขาประจำที่ไว้ยืนอยู่ซื้อไหนของเขา มาทางหนารถมาทางหนามาทางหนาโอ้ยมาทางหนาตัวเนาะ เนี่ย หมดเวลาแข่งแล้วสีโซ่บาเนี่ยเอาใส่หลาไอ้นั่นไป โอ้ยกับผู้หน่อยแค่น้อง เออยืนอยู่นี่ละ
อย่าเหยียบลูกเพิ่นเด้อ
ยันเหยียบลูกคนอยู่เอาครับพี่น้องครับในส่วนของการประกวดกองเงานะครับประกวดศิลปวัฒนธรรมในค่ำคืนของมือนี้การสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับยังมีอีกมือหนึ่งอาจารย์ออฟในส่วนของการประกวดกองเงาก็คือวันที่ห้าธันวาคมสามคณะครับสามคณะเริ่มตั้งแต่เวลาสิบเก้านาฬิกาแต่ว่ามืออื่นนะครับอยู่ที่กรมวัฒนธรรมของเรานะครับโอ้ยอาจารย์ออฟถือไม้สองตัวเป็นยังไงบุ
ครับ
อืม ก็ยังมีการประกวดนะครับในส่วนของการประกวดหมอลำกลอนประยุกต์นะครับการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางอยู่ที่เวทีตรงนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือว่าผู้ใดอยากจะมาผูกเซียวนะครับก็เรียนเชิญมาได้นะครับคุ้มวัฒนธรรมของเรานะครับ ให้ร่วมกิจกรรมตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับท่าน คุ้มวัฒนธรรมนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับที่เดินทางเข้ามาชมนะครับในส่วนของการประกวดศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่งคุ้มวัฒนธรรมของเรานำโดยนะครับท่านวัฒนาช่างเหลานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้มอบงบประมาณจัดสรรงบประมาณในการส่งเสริมวัฒนธรรมปรบมือให้พันนะครับ
คร
ครับ
ับ
แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้บริหารจากทุกๆโรงเรียนนะครับที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีนะครับมอบรางวัลและการร่วมให้กำลังใจกับคณะกองยาวทุกท่านปรบมือให้กับท่านผู้บริหารผมนะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมให้การตัดสินนะครับในการประกวดกองยาวในค่ำคืนวันนี้ครับทั้งห้าท่านครับปรบมือให้กับกรรมการผมนะคร
คัรับ
บ อ่าแล้วกับพี่น้องครับทุกคณะที่มา เวทีกรมวัฒนธรรมครับ รับงานเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อผู้ใดมีการมีงาน
ครับผม
นะครับมีการมีงานสามารถติดต่อได้หลังไมค์มีเบอร์โทรถ่ายรูปไว้นะครับมีเบอร์โทรนะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจม่วงสีทองพัฒนาเพจของคนอีสานนะครับเพิ่นรับการรับงานนะครับงานแห่บ่แพงเนาะไอ้เนาะน้องบ่แพงเนาะประมาณเจ็ดแปดหมื่น เออแม่นบ่ คันคันนั้นผมแห่กฐินเด้อหาหมื่นผมบดต่อจากบาท
ครับ
อืม ผมบดต่อจากบาท คนอีสานขันนั้นผมจ้างมาขอนแก่นนี่ตื้มให้อีกหมื่นหนึ่งค่าน้ำมัน แต่ว่าผมนี่ไม่ค่อยได้จ้างหรอก เอาครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยสำหรับวันนี้ส่งพี่น้องนะครับด้วยเต้ยพุทธไต้สงและการเต้ยมวลมวลจากม่วงสีทองพัฒนาบารมีหลวงปู่ใหญ่สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ออกมาฟอนน้ำกันเด้อ แก้ปวดแข้งปวดขาพี่น้อง ยับมาทางหนาพี่แม่ ยับมาทางหนา เฮ้ย ขอเสียงคนอีสานนะเลย ม่วงสีอยู่ใสม่วงสี ขอเสียงคนที่มักกองยาวได้เลย ขอเสียงผู้ถึงเลขเมื่อวานเนี่ย